แลกปืนก็มา มึงแลกปืนกันเหรอฮะมึงแลกปืนกันเหรอมึงแลกปืนกันเหรอเรียบร้อย
แลกปืนกัน
I was king, I was king. We have everything. When am I gonna stop living? When I was king.
ได้ฝั่งนี้เก่งใช่ไหม ฝั่งนี้เก่งใช่ไหม ฝั่งกูเก่งแล้วถือซองด้วยเย็ดเก้
ได้ข่าวว่าโหด จะแลกปืนกันเหรอฮะ
ไม่แลกไม่แลกเว้ยไม่ต้องมายิงใส่ <laughs> มีถังก็จะยิงบึ้มแม่งเลย
เฮ้ยมาสร้างคนหนึ่งไปเข้าไป
เข้าไป
ดิ อย่าไปบวก อย่า
แฟดสองทีเลยเฮีย
แม่งถอยกลับมาเลย
แฟดสองทีเลยเฮีย
ถอยกลับมาเลย ไปดินำไปดิ
ตามือตาขาวกันเลยทีเดียว
ดูพี่ตามมาสีขาวแล้วอะสว่าง เดินไปดอกเมื่อกี้ตาสว่าง
<laughs> เดินไปเดา อ๋อ
เฮ้ยเอาแกงเหลือแล้วโดนไปดอกเมื่อกี้สองลูก อะไรปาระเบิดสูตรเนี่ยไอพี่บวก ไอ้สองตัวเลย
ไปบวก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  <laughs> ทิ้งปืนกันเลยทีเดียว
โหโคตรเยอะ
เฮ้ยยิบหายแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยช่วยพี่ตะ
สุดยอดจ๊อบหล่อมาก แว่นดำเลยดอกนี้
โอ้โหสองคนเอาอยู่อ่ะ
เอ้า <laughs> สองคนก็เอาอยู่ แค่ดอก
เยี่ยเมื่อกี้
ดอกสุดท้ายยิงเล่นแม่งเสือกยิงโดนอีกนะ
ตาสว่าง ไหน
เกรียนคน
ถือซองไงตาสว่าง
ตาสว่างแล้ว จังหวะบวกๆแล้วเจอโก จะส่งความสุขให้ จะส่ง ชี้นำทางสว่างให้ไอ้สัตว์ ไปเลยเพื่อน ไปเลย ไปเลย ไปเลยโดนใครเนี่ย <laughs> โดนป่าวะ
เยี่ยวันโดนแฟด วิ่งแล้ว
จับอยู่ไหนอ่ะ
ยังไม่บวกอ่ะ
Headshot double kill
โอ้
เฮ้ย อย่าบังเพื่อน ขอก่อน อ้าว แตกเลย ไปดีแล้วใช่ไหม เหลือตัวเดียวอ่ะ เราต้องทำสการล้มเหลาปะเนี่ย
แฟดมาเต็มไหมจ๊ะแฟดมาเต็ม
มีปลาใส่ตัวนั้นมาแล้ว มันน่ามีสองลูก ไอ้
Oh! Oh my god! Oh!
ไอ้
Oh my fucking god! It's the motherfucking Eagle Double G.
กูเหลาไม่ได้ได้ไงวะเดี๋ยวจ๊อบต้องดูอ่ะในคลิปอ่ะเดี๋ยวจ๊อบต้องดูอ่ะ กูเหลาไม่ได้ได้ไงวะแฟดมาเต็ม
ต่อพี่ต่อ
เฮ้ยเดี๋ยว
มาน้ำเงินบ้างมาน้ำเงินบ้าง นะ
ไปทำงานไป
เกียร์น้ำเงินบ้าง
เดี๋ยวทำเป็นแถก่อน
แบบว่าแม่งนั่งส่องแท่นอยู่เงี้ยปลาใส่ ใครปลาแฟด
<laughs> หน้าขาวเลยโหโคตรแถเลย <laughs> แม่งโคตรเลวจริงๆเลยโหแม่งด่าตัวเองชัดๆเลยนะ <laughs> เอาสตาร์ขาวเลย
เอาสตาร์ขาวเลย
<laughs> เดินทุกรอบเลยนะ
โดนทุกรอบ
<laughs>
เหี้ยตาก็ยังขาวอยู่จ้ะ
ไอ้เหี้ยรู้ใครอ่ะ
รู้ใครอะ
ใครวะ มันมีไอเทมตรวจปะล่ะชิบหายแล้ว เฮ้ยเอาดๆ
เออีพี่ไปปล่อย
ทำเป็นแถกันแถไปเรื่อยๆโดนเดี๋ยวตัดโดน
พี่ผมบอกมันบอกเห็นมือปลา ผมบอกปลาไม่มีมือ
<laughs> ปลาไม่มีมือ
ปลาเหี้ยอะไรมีมือ เห็นมือปลา ไอ้ที่ผมปั่นต่อในเนี้ย
เห็นมือปลา เออว่ะ
เห็นได้ด้วยเหรอมือปลา
มาเก็บสองเลยแสดงว่าเป็นการที่ปลาแฟดของเรา ไม่ใช่ ใช่ดิ ใช่ เราเห็น <laughs> นี่ไหนวะ
โอ้
อ้าวชิบหายแล้วจ๊อบตาย
เราเห็น นี่ผมดู
มึงเก็บปืนเหรอมานี่โอ้มันไปไกลเลยเอาตายเลย
เก็บปืน โอ้ตายห่าเลย
เอาไงดีวะนะจ๊อบไม่มั่นใจเลย
นี่ไอ้เหี้ยหนึ่งดอกอยู่นี่พี่
จ๊อบตายแล้วมัน ไม่มั่นใจเลย
เหี้ยแอลโคตรโลว่ะ
เนี่ย แอลมาเรื่องวะ เกือบตาย
ว่าบีดิ
เอาวางบี
ไม่ยินเสียง
เลยสองตัว เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
นี่
บีบักตัว เอ้ยบีบนนั่นแหละ
มีบ้าเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย้
โอ
โอ
ไอ้เหี้ยอ้ว้น
ไอ้ <laughs> อ้วนไปไหน จะไปไหนเนี่ยอ้าว ยืนนิ่งเฉย เต็มตา อะไรเต็มตา <laughs> มาหนอนแล้ว สองพันป่า <laughs> มันบอกจับมันบอกว่าจับป่าไว้ <laughs> แต่มึงยังไม่รู้ซะแล้วว่ามีมากกว่านั้นที่ป่า เฮ้ยมันไปไกลเลยว่ะมันจะเก็บหมดเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยว แป๊บนึงนะ
อะไรจะบวกหอสองบ้าง
ปาไม่ได้เฟล ดอกเมื่อกี้โคตรเฟลอ่ะ
อื้อหือ
พอก่อน <laughs> โดนแฟดอีก โดนแฟดอีกอ่ะ เออ <laughs> ใครป่าวะ <laughs> โดนยกหมูไอ้สัตว์เอบน เยี่ยหนีก่อน เนียนเนียน มีคนปา ใครวะ เอาเฮียแล้วเอบน
อื้อหือ
เฮ้ย ยิงดักก่อนเลย เฮดช็อต เอาว่ะ ไม่มี มันพิมพ์อะไรกันจับอ่ะ
มันบอกยังจะเดินหนีอีก ตะเนียนมากตะ
ยังจะเดินหนี <laughs> เนียนมาก อ้าวมันไปไหนไว้ตัวเนี้ย
อืม
<coughs> ยูบี เอ้ยเอาว่ะอ้วน ส่งพลังมาแล้วใช่อ้วนมาแล้วตอนนี้ อุ้ย ตัวเดิมเลยนี่ว่า ขอแก้แค้นหน่อยขอแก้แค้นหน่อยขอแก้แค้นหน่อย เย็ดเอาว่ะ 7-1 มานอนไฟที่หนึ่งเลยดอกเนี้ย คูณ สุดยอด
เรียบร้อยจบเกม
จบเกมจบคลิปพอดี
<laughs>
วันนี้ไม่ต้องทาครีมเลยขาวสุดๆ <laughs> ดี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 
Can make me move. You can make me move. Can make me move.